สวัสดีครับ ไหมสูงค่ะ วันนี้ผม Kaew Channel ทำอาหารพื้นบ้านคนไตนะครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูพื้นบ้านนะครับ นั่นก็เรียกว่ามันฝรั่งอุ้บใส่หมูสามชั้นนะครับ ภาษาพี่น้องไตของผมก็เรียกว่า อาลูอุ้บใส่หมูสามจั้นนะครับเนาะ ก่อนอื่นผมจะนำมันฝรั่งไปล้างให้สะอาดนะครับ อันนี้เราก็จะมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เอามาล้างน้ำนะครับเนาะ แล้วก็นำกลับขึ้นมาผึ่งทิ้งไว้นะครับเนาะ หลายๆลูกนะครับ มีมะเขือเทศนะครับอันนี้ก็เรียกว่ามะเขือส้มนะครับเนาะ มีหอมแดงนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าโหหอม โหหอมผักหมี่ผักหมี่แล้งนะครับ ภาษาพี่น้องไตนะครับ นี่ก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เป็นเมนูพื้นบ้านของพี่น้องไตนะครับ ทำกินเองไม่ยากครับ ง่ายๆเองนะครับ อันนี้ก็ผมจะปลอกเปลือกมันนะครับ มีหลายๆลูกนะครับ วิธีการทำก็ตามคลิปที่ผมลงไว้นี่เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะนำกลับมาผ่าให้เป็นกลีบๆนะครับ หรือเป็นชิ้นๆนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าภาษาพี่น้องไตก็ผ่าให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับเนาะ ให้มันเป็นกลีบๆนะครับเนาะ แล้วก็จะนำไปล้างน้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ เอาไปล้างน้ำแข็งกำนึงนะครับ จะได้สะอาดนะครับเนาะ แคมเรียบ มีมะเขือส้มเนาะ หอมแดงเนาะ หมูสามจั้นนะครับเนาะ ต้นหอมผักชีนะครับเนาะ วัตถุดิบที่ผมจะต้องเตรียมก็มีดังนี้นะครับ ตามคลิปที่ผมลงไว้นี่เลยนะครับ นี่เลยนะครับ ไม่ยากครับ เมนูพื้นบ้านของพี่น้องไตนะครับ ทำกินง่ายๆเองนะครับ ไม่ยากครับ จากนั้นผมก็จะเตรียมไปใส่น้ำมันนะครับ เพื่อที่จะเจียวหอมหัวหอมนะหอมแดงนะครับ หอมแดงครับ ใส่หอมแดงลงไปนะครับ ใส่หัวหอมผักหมี่ผักหมี่แดงลงไปนะครับเนาะ ใส่ผักหมี่แดงลงไป โคผักหมี่แดงก่อนนะ แล้วก็ใส่หมู หมูสามจั้นลงไปนะครับเนาะ หมูสามจั้น เราก็จะอบทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เกลือ ป่นหนึ่งช้อนนะครับผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับ ผงรสดีหนึ่งช้อนนะครับ ผงขมิ้นหนึ่งช้อนนะครับ น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนนะครับ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาพี่น้องไตก็ คล้ายๆกันนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปนะครับ ใส่มะเขือส้มลงไปเนี่ยครับมะเขือส้ม แล้วก็คนให้เข้ากันอบทิ้งไว้สักพัก นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ มันฝรั่งลงไปเลยนะครับ ใส่อาลูลงไปในหม้อนะครับเนาะ แล้วก็คน ให้เข้ากันแล้วก็อุบทิ้งไว้แทนนะครับเนาะ นี่เลยนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านเมนูพื้นบ้านของพี่น้องชาวไตนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองทานดูก็ลองไปทำกินดูนะครับ ไม่ยากนะครับอันนี้ก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้คือใกล้สุกแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไป นะครับ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ ภาษาพี่น้องไตก็ คนหรือว่าเตานะเตาให้เข้ากันนะครับ อันนี้คือสุกเรียบร้อยนะครับ ตักใส่จานได้เลยนะครับ อันนี้ตักใส่หวานนะครับเนาะตักใส่หวาน นี่เลยนะครับ เมนูพื้นบ้านนะครับ ของกินพี่น้องไตของเรานะครับเป็น เมนูพื้นบ้าน ง่ายๆเองนะครับทำกินไม่ยากครับผม